วันนี้ค่ะชวนทาสแมวนะคะใครที่เลี้ยงแมวไว้ในบ้านแล้วรักมากๆอยู่ร่วมกันภายในบ้านนอนด้วยกันกินด้วยกันต้องมาฟังค่ะวันนี้จะพามารู้จักกับโรคจากสัตว์สู่คนนะคะเรียนรู้พร้อมกันกับอาจารย์ดร.สัตวแพทย์หญิงกันเกตมณีจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะโรคจากสัตว์สู่คน
อืม
มีหลายโรคเลยใช่ไหมคะ
โอ้มากมายค่ะมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะในยุคที่ตอนเนี้ยเขาเรียกว่ารอยต่อระหว่างคนกับสัตว์เราเริ่มเข้าไปใกล้กันมากขึ้นการขยายของสังคมเมือง
ค่ะ ค่ะ
เนาะทำให้โรคเหล่านี้เริ่มเกิดมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน
ค่ะเพราะความใกล้ชิดที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะตอนนี้เราเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเป็นลูกแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ อา ใช่ใช่ค่ะ
รักกว่าลูกอีกบางทีนะคะ
ถูกต้องถูกต้องและยิ่งเดี๋ยวเนี้ยสังคมเมืองเนาะเราอยู่ในคอนโดพื้นที่เราจำกัดลงน้องแมวเลยเป็นตัวเลือกของสัตว์เลี้ยงสำหรับคนยุคใหม่และโดยเฉพาะในสังคมเมืองค่ะเพราะเขาอยู่ในพื้นที่เล็กๆโตได้ง่าย
ค่ะ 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 วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสัตว์เลี้ยงปลอดภัยคนเลี้ยงก็ปลอดโรคด้วย
ถูกต้องค่ะ
อย่างแมวเองเนี่ยค่ะมีโรคอะไรบ้างที่สามารถติดต่อสู่คนได้คะ
โรคที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะก็คือโรคพิษสุนัขบ้าหรือในชื่อที่เราเรียกตามเชื้อไวรัสที่เป็นต้นกำเนิดของโรคนี้ก็คือโรคเรบีส
ค่ะ
นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราคำนึงถึงเพราะโรคนี้ ยังไม่มีวิธีการรักษานะคะถ้าเป็นแล้วเป็นแล้วตายไม่ว่าจะในมนุษย์หรือในสัตว์
ทั้งสัตว์ทั้งคนเลย
ใช่ใช่แต่ว่าโรคนี้เขายังเหลือที่ให้เราได้อยู่กับเขาคือ ป้องกันได้
ค่ะ
ด้วยวัคซีนค่ะ
ทั้งคนทั้งสัตว์ด้วยนะคะอย่างสัตว์เองต้องฉีดยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ในสัตว์เนี่ยกลุ่มของสัตว์เลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมวเราสามารถทำวัคซีนในปีแรกนะคะกระตุ้นเขา2เข็มหลังจากนั้นจะกระตุ้นเขาซ้ำทุกปีทุกปีนะคะแต่เชื่อเถอะว่าการลงทุนด้วยการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะด้วยการฉีดวัคซีนเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
แล้วเราจะสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงอย่างแมวเนี่ยสังเกตได้ยังไงบ้างคะว่าเอ๊ะน้องไปรับเชื้อของโรคพิษสุนัขบ้ามาหรือเปล่า
อืม โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยการแสดงอาการของโรคขึ้นกับสุขภาพของสัตว์แล้วก็ขึ้นกับตัวนะคะบางตัวสามารถแสดงอาการหลังจากได้รับเชื้อเข้ามาสู่ร่างกายเขาเช่นเขาไปอาจจะไปฟัดโดนกัดมาจากสัตว์ที่มีเชื้อนะคะบางตัวแสดงอาการได้เร็วภายใน
ค่ะ ค่ะ
1-2 สัปดาห์
ค่ะ
นะคะแต่บางตัวไม่แสดงอาการเลยนะคะแต่เชื้อยังอยู่ในร่างกายของเขาได้เป็นปีๆนะคะ
แล้วส่งต่อสู่คนได้ไหมคะ
ระหว่างนั้นถ้าเขาไปกัดหรือไปข่วนคนนะคะแล้วบังเอิญเขี้ยวเขาเล็บเขามีน้ำลายที่มีเชื้ออยู่
ค่ะ
สามารถทำให้คนคนนั้นติดโรคพิษสุนัขบ้าได้เช่นกัน
โอ้ยอันนี้เป็นภัยที่ต้องเฝ้าระวังเลยเพราะว่าเราไม่รู้คนส่วนใหญ่จะคิดว่าโอ้ยน้ำลายฟูมปากสัตว์เลี้ยงที่น้ำลายฟูมปากมีอาการดุร้ายอันนั้นคือติดโรคพิษสุนัขบ้ามา
อ่า อาการของโรคพิษสุนัขบ้าค่ะจริงๆแล้วเนี่ยแบบที่ว่าแบบดุร้ายเนี่ยจะเป็นแค่1ใน2เท่านั้นอีกหนึ่งแบบที่คนมักจะมองข้ามและไม่ทันสังเกตก็คือแบบเงียบ
ค่ะ
เขาจะมีกลุ่มอาการแบบที่เงียบ
ซึมๆค่ะ
นะคะแต่บังเอิญของน้องแมวเนี่ยจะต่างจากของน้องหมานิดนึงบังเอิญส่วนใหญ่เคสโรคเรบีสในแมว
ค่ะ
น้องแมวมักจะแสดงอาการก้าวร้าว
อืม
อาการแมวก้าวร้าวเหมือนเราเห็น เริ่มแบบขู่พองม่านตาขยาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เวลาที่เหมือนเขาไม่คุ้นชินอ่ะ เขาจะดูตื่นเต้นตกใจตลอดเวลาโดยเฉพาะกับแสงหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปรวดเร็ว สิ่งสัตว์ที่ป่วยอะค่ะเขาจะแสดงอาการเหล่านี้รุนแรง
แล้วหลายคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ในบ้านอย่างน้องแมวส่วนใหญ่ก็เลี้ยงในบ้านเพราะว่าน้องค่อนข้างจะซนนะคะถ้าปล่อยออกไปนี่คือวิ่งหนีหายกว่าจะกลับมาก็คืออีกนานเลยคนที่เลี้ยงระบบปิดกับระบบเปิดนะคะหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเอ๊ะเลี้ยงระบบปิดสบายใจแล้วเลี้ยงอยู่แต่ในบ้าน
ใช่ค่ะ อ้าว ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ติดพิษสุนัขบ้าหรอกอันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
ถ้าเราบอกว่าโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคเรบีสเนี่ยมันมีสัตว์ที่เป็นพาหะนะคะหนึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเรามาดูกันว่าในระบบนิเวศเมืองของเรารอบบ้านเรามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรบ้าง
มีหนูมีกระรอกกระแต
หนู กระรอก กระแต
ค่ะ
มีอะไรอีกกระต่ายบางท่านเลี้ยงกระต่าย
กระต่ายค่ะ
บางท่านเลี้ยงเฟอร์เรต
ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะเลี้ยงเป็นหนูแฮมสเตอร์
ค่ะ
พวกนี้คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีโอกาสติดโรคเรบีสได้
ก็คือสัตว์ติดจากสัตว์แล้วสัตว์ก็นำมาสู่คนอีกทีหนึ่งได้อันนี้ต้องระวังเพราะฉะนั้นการป้องกันด้วยวัคซีนเนี่ยสำคัญนะคะโรคอื่นๆล่ะคะคุณหมอ
ใช่ ถูกต้องใช่ค่ะ ถูกต้อง โรคอื่นๆที่เรามักจะพบในแมวแล้วผู้เลี้ยงหรือเหล่าทาสทั้งหลายมักจะเดือดร้อนอีกโรคหนึ่งนะเจอบ่อย เชื้อรา
เชื้อราแมว
หลายท่านเคยได้ยินคำว่า ringworm
ค่ะ
นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลากแมว
ค่ะ
โดยเฉพาะแมวที่มีขนยาวหรือลูกแมวที่ภูมิคุ้มกันเขายังไม่แข็งแรงเต็มที่พอเนี่ยเขาอ่ะมีเชื้อราเติบโตขึ้นในร่างกายเขาพอเกิดโรคผิวหนังแต่คนเลี้ยงด้วยความรักเนาะก็ไปเล่นเขา
ค่ะ
ก็ติดมาค่ะตามเล็บตามผมตามผิวหนังโดยเฉพาะคนที่มีบาดแผลอยู่แล้ว
ค่ะ
การเกิดกลากแมวตรงนี้ก็จะรุนแรง
ถ้าในแมวเนี่ยเราสังเกตอาการเชื้อราของเขาได้ยังไงคะ
คนเลี้ยงแมวจะทราบปกติน้องแมวขนจะเต็มตัวเนาะฟูน่ารักอยู่ๆมาวันหนึ่งขนเริ่มแหว่ง
ค่ะ อาแหว่งเป็นดวงๆ
แหว่งเป็นดวงๆเป็นดวงๆอยู่ๆหงายท้องมาอุ้ยดวงดวงดวง
<chuckles> ค่ะ
นะคะแล้วพวกเนี้ยเชื้อรามจะค่อยกินไปตามขยายตามพื้นที่ที่มีขนอะให้รู้เถอะค่ะว่าเอาละ แล้วไม่ต้องห่วงส่วนใหญ่เนี่ยทาสแมวจะรัก
ค่ะ
เอาเขามานอนด้วย
ใช่
สปอร์เชื้อราก็จะอยู่ในที่นอนต่างๆเก้าอี้ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ก็จะยังอยู่ในสภาพแวดล้อม
ถูกต้อง
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเจ้าของมาเห็นอีกทีโอ้ขนร่วงไปแล้วขอให้รู้ว่าสิ่งที่ควรทำคือทำความสะอาดพื้นที่ตรงนั้นซะ
ค่ะ
เพื่อกำจัดเอาสปอร์ของเชื้อรานะคะหรือเศษขนของแมว
อืม
ที่มันมีเชื้อราอยู่เนี่ยออกไปจากสิ่งแวดล้อมของเราให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันก็ปรึกษาสัตวแพทย์นะคะว่าเอ้ยจะรักษาเชื้อราในตัวน้องแมวได้ยังไงขณะเดียวกันเจ้าคนค่ะเจ้าของทาสทั้งหลายจะทำยังไงอ่ะขึ้นดวงแล้วคันมากโรคนี้เคยเป็นเหมือนกันนะคะจะคันมากๆปรึกษาคุณหมอเพื่อรับยารักษาในเรื่องของยาฆ่าเชื้อราเฉพาะที่นะคะก็สามารถรักษาหายได้
ค่ะ ค่ะ ชื่อก็คือมาจากลักษณะของอาการเลย
ใช่กลากแมว
ก็จะขึ้นเป็นแบบวงๆรอบๆเป็นขอบนูนแข็ง
ใช่เป็นขอบนูน
เคยเป็นเหมือนกันค่ะนี่ทาสเหมือนกัน <laughs> ค่ะอันนี้เป็นวิธีการสังเกตอาการของทั้งแมวนะคะแล้วก็คนด้วยรวมถึงการดูแลสภาพแวดล้อมหลังจากที่ติดเชื้อแล้วถ้าเอาไปซักในน้ำธรรมดาหรือว่าตากแดด
ทาสแมวรู้ดีทาสแมวจะรู้ดีค่ะ ใช่ค่ะ
ฆ่าเชื้อรานี้ได้ไหมคะ
คำแนะนำหนึ่งนะคะปกติเชื้อราชอบอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ชื้นๆ
ที่ชื้นที่มืด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราทำสิ่งที่มันไม่ชอบค่ะ
อืม
เปิดให้ห้องได้รับแสงสว่าง
ค่ะ
นะคะมีแสง UV เข้ามาเครื่องนอนใช้วิธีที่ง่ายสุดนะซักด้วยพวก ที่ส่วนตัวที่ใช้แล้วได้ผลคือน้ำร้อน
ค่ะ
นะคะราดน้ำร้อนลงไปเลยอันนี้ได้ผลเร็วแน่นอน
ค่ะอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ถึงฆ่าเชื้อราได้คะ
ตอนนั้นที่หมอใช้หมอจะใช้อยู่ที่ประมาณ80องศา
ค่ะ
ก็ประมาณสักอุณหภูมิน้ำกาแฟเนาะน้ำต้มกาแฟอีกอันนึงคนที่เป็นให้แยกเสื้อผ้า
ค่ะ
<laughs> แยกเสื้อผ้าออกจากคนที่ยังไม่เป็น
ค่ะ
นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้สมมติถ้าอาจารย์เป็นตรงนี้นะคะเสื้ออาจารย์ตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะติด
ค่ะ
แล้วบริเวณที่มักจะเกิดรอยแผลของริงเวิร์มเนี่ยมักจะอยู่บริเวณนอกเสื้อผ้า
ค่ะ
อย่างไรก็ดีเสื้อผ้าเรามีโอกาสสัมผัสให้ระมัดระวังแยกชุดของคนเลี้ยงหรือที่ป่วยนะคะด้วยกลากแมวเนี่ยออกไปซักอย่าปนกับของคนอื่นในครอบครัว
ค่ะอันนี้ในเรื่องของเชื้อราแมวนะคะ
ค่ะ
ยังมีอีกค่ะอันนี้ทาสแมวจะรู้ดีนะคะนี่ยังมีร่องรอยอยู่เลยนะคะรอยแมวข่วนใครไม่มีเนี่ยถือว่าไม่ใช่ทาสตัวจริง <laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ทาสตัวจริง ไม่ใช่ทาสตัวจริงแน่นอน
อันนี้เราจะป้องกันได้ยังไงคะจะไม่ให้น้องข่วนก็ไม่ได้และถ้าข่วนแล้วเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนในพฤติกรรมของแมวการข่วน มันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ถ้าในลูกแมวนะคะมันเป็นพฤติกรรมของการเล่นการเรียนรู้ที่จะเข้าสังคม เนาะทาสแมวเนี่ยเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาเขาพยายามเรียนรู้ที่จะอยู่กับเราแต่วิธีของเขาคือเขาไม่มีนิ้วจับอย่างเราเนาะ
ค่ะ
เขาคุมแรงไม่ได้มันเลยเกิดการข่วนได้อันนี้คือในแบบที่เป็นลูกแมว
ค่ะ
หรือแมวที่เติบโตกับคนแต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ สิ่งเหล่านี้กรงเล็บแมวเขี้ยวแมวเขามีไว้เพื่ออยู่รอด ในธรรมชาติ
ค่ะ อืม
ดังนั้นหลายครั้งเราจะเจอว่า บางท่านโดนข่วนเพราะไปทำความรู้จักกับแมวจรที่ไม่คุ้นเคย
อืม
นั่นคือการต่อสู้ของเขาค่ะ
ค่ะเขากลัวเขาตกใจ
เขากลัวเขาก็ข่วนเขาก็กัด
ต้องปกป้องตัวเองก่อน
เพราะเป็นสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเองถูกต้อง
ค่ะ
นะคะดังนั้นถ้าเราเข้าใจว่าเขากัดเขาข่วนเพราะอะไรเราจะรู้ว่าเราควรเข้าหาเขาแค่ไหนอย่างปลอดภัย
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเอาละเราต้องเดินหน้าต่อเอา ต้องจับเขาไม่ว่าจะเป็นสมมุตินะคะกรณีของสัตวแพทย์หรือผู้ช่วยสัตวแพทย์ที่ต้องจับบังคับสัตว์เพื่อมาฉีดยาหรือเจ้าของสัตว์ที่ต้องอุ้ม
ค่ะ
น้องๆไปโรงพยาบาลแล้วเจอเขากัดเขาข่วน ทำยังไงดี อย่าลืมว่าในน้ำลายในช่องปากของเขาหรือในซอกเล็บของเขาที่มีน้ำลายจากการที่เขาแต่งตัวหรือ grooming เนี่ย มันมีโอกาสที่จะมีเชื้อที่ทำให้เกิดไข้แมวข่วนได้
ค่ะ
เนาะอันเนี้ยที่น่าห่วงดังนั้นเมื่อเราโดนหมาแมวกัดหรือข่วนนะคะคำแนะนำแรกคือควรจะต้องล้างแผลให้สะอาด
ค่ะ
ล้างแผลในให้น้ำไหลนะคะแล้วก็ฟอกสบู่นะคะให้สักประมาณสัก3นาทีเนาะก็จะลดปริมาณของเชื้อที่อยู่บริเวณแผลนั้นลงได้
อีกหนึ่งโรคค่ะซึ่งอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะก็คือโรคจากการเก็บทรายแมว มีโรคจากการเก็บทรายแมวด้วยเหรอคะ
เอ้า จริงๆเนี่ยทาสแมวเนี่ยจะต้องอินกับกิจกรรมนี้ค่ะกิจวัตรประจำวันของทาสแมวตักอึแมวไปทิ้ง
ค่ะ ทุกวันนะคะ
ใช่ไหม แต่ว่าโรคที่มันจะมากับอุจจาระของแมวเนาะตัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือ toxoplasmosis
เป็นเชื้อใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นเชื้อ โปรโตซัวที่อยู่ในตัวแมว แล้วปรากฏว่าน้องแมวจริงๆเขาเป็นเหมือนเราเรียกว่าเป็น definitive host หรือว่า host สุดท้ายนะคะในการรับเชื้อนี้เข้ามา คราวนี้พอเขารับเข้ามาเขาไม่ได้เจตนาจะให้เจ้าของหรอกแต่บังเอิญวงจรชีวิตของเชื้อนี้มันต้องโดนขับถ่ายออกมากระบะขี้แมวก็จะเป็นแหล่งสะสมค่ะของพยาธิกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าแมวของเราเป็น
ค่ะ
ความน่า สนใจและน่าศึกษาของโรคนี้คือโรคนี้มีรายงานว่าทำให้เกิดการแท้งบุตร ในหญิงตั้งครรภ์ โดยเฉพาะระยะต้น
กลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องระวังเลย
ใช่ ใช่กลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์สำคัญมากๆที่จะต้องหลีกเลี่ยงน้องแมวในช่วงที่ตัวเองกำลังตั้งครรภ์
ค่ะ
นะคะ
โอ้โหแต่ว่าหลายคนเลี้ยงร่วมกันเลยอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการอยู่ร่วมกันกับน้องแมวให้ทั้งคนปลอดภัยแล้วก็สัตว์ปลอดโรคสักนิดหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะวิธีการป้องกันโรคนี้จริงๆป้องกันได้นะคะเพียงแค่ว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่ากลุ่มอื่นๆ
ค่ะ
ดังนั้นกรณีที่1เลยถ้าเป็นไปได้ ไม่ควรให้ทาสแมวที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ดูแลแมวในช่วงนั้น
ค่ะ
นะคะควรจะหาเป็นบุคคลอื่นเนาะอันดับที่2ค่ะหากมีความจำเป็นให้หญิงตั้งครรภ์ต้องสัมผัสหรือจะต้องใกล้ชิดกับสิ่งแวดล้อมที่มีแมวหรือการปนเปื้อนของอุจจาระในสิ่งแวดล้อมนั้น
ค่ะ
แนะนำว่าให้สวมหน้ากาก นะคะให้สวมหน้ากากและสวมถุงมือเนาะก่อนที่จะไปเก็บอุจจาระของแมวหรือว่าทำความสะอาดในพื้นที่นะคะเพื่อลดโอกาสที่จะรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายในช่วงระหว่างที่ตัวเองกำลังไวรับต่อโรคค่ะ
ค่ะ ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยรวมเพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะที่เห็นถ้าเป็นกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยค่ะคุณหมอจะมีวิธีการดูแลให้
ค่ะ
สัตว์ต่างๆเหล่านี้ปลอดภัยจากโรคได้ยังไงบ้างคะ
ในกลุ่มที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเราจะเน้นย้ำนะคะว่าอยากให้เดินหน้าโปรแกรมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคเรบีส
ค่ะ
เป็นสำคัญเพราะอย่างที่บอกนะวันนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เราจะรู้ว่าโรคเรบีสเนี่ยรุนแรงที่สุดเนาะถึงชีวิตได้นะคะไม่ว่าจะในคนหรือในสัตว์ดังนั้น
ค่ะ
การลงทุนเพื่อป้องกันโรคนี้ไม่ยาก ทำเถอะค่ะเดินหน้าโปรแกรมวัคซีนป้องกันในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ใกล้ตัวท่าน
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะฟังวันนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวและหลายคนเนี่ยก็เคยมีอาการต่างๆเหล่านี้แล้วด้วยแต่ว่าหายเองได้ก็เลยไม่ได้ตระหนักถึงความรุนแรงของโรคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ฟังคำแนะนำแล้วอย่าลืมนำกลับไปปรับใช้เพื่อดูแลตัวเองแล้วก็แมวที่บ้านให้ปลอดภัยปลอดโรคทั้งคนและสัตว์เลี้ยงนะคะวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากคุณหมอมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ โรคที่ผู้เลี้ยงต้องให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนักมากๆนะคะในการที่ดูแลแมวในระบบเลี้ยงของเราเนี่ยหนึ่งในนั้นคือโรคติดเชื้อท็อกโซพลาสโมซิสแมวที่ได้รับเชื้อนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะขับเชื้อออกทางอุจจาระแล้วทำให้ทาสแมวอย่างพวกเราเนี่ย มีโอกาสสัมผัสและติดเชื้อจากละอองอุจจาระหรือแม้แต่ละอองทรายแมวนะคะที่เราต้องสัมผัสทุกวัน ค่ะอันนี้เป็นข้อที่ ผู้เลี้ยงทุกท่านจะต้องระมัดระวังนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าโรคนี้จะป้องกันไม่ได้โรคนี้ทำได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่ทาสแมวทั้งหลายสวมหน้ากากนะคะแล้วก็สวมถุงมือในขณะที่ล้างทำความสะอาดเก็บอุจจาระของแมวเนาะและที่สำคัญที่สุดค่ะหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยล้างมือให้สะอาดนะคะก็จะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อตัวท็อกโซพลาสมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะโรคนี้เคยมีรายงานนะคะว่าทำให้เกิดการแท้งบุตรได้ในช่วงต้นของการตั้งครรภ์ดังนั้นอยากเชิญชวนนะคะหลีกเลี่ยงทิ้งระยะห่างให้กับผู้อื่นดูแลแมวน้องแมวของเรา ในช่วงที่เรากำลังตั้งครรภ์ก่อนและหลังจากนั้นเราค่อยกลับมาดูแลเขาหลังจากที่เราพ้นระยะการตั้งครรภ์เรียบร้อยค่ะ